สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Gunsmith Simulator ครับ วันนี้ผมจะพาไปซ่อมปืนตัวไหนนั้น เดี๋ยวเราลองมาติดตามชมกันนะครับวันนี้ เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ shop นะครับ shop ซ่อมปืนของเรานั่นเอง เดี๋ยวอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะใบประกาศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ ก็มีเมลเข้ามานะครับ เขาว่าที่ทำงานใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณได้รับสายจากเพื่อนสนิทของคุณอะไรเนี่ยช่วงงานยังมีอีกมากมาย คุณปู่ของคุณสามารถกลับมาที่สนามยิงปืนได้ อ๋อโอเค เป็นเมลจากคุณปู่นะครับที่เราซ่อมไอ้1911ไปนะครับ อันนี้เราก็มีปืนไม้ซ่อมกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามีQBZ 97แล้วก็ M4 แล้วจะเป็นลูกซองนะครับ วันนี้ก็บอกไหนดีอ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นรายการซ่อมเทส เดี๋ยวเราเอาลูกซองดีกว่า น่าจะชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกซอง ปึ๊บ มาแล้วครับ โอ้โห เป็น pump action นะครับ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ซูมดูก่อน ก็ใหม่ๆนะ มันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปที่โต๊ะกันเลย โอเค อุ้ยมีตรงนี้ด้วยอ่ะ เป็นรางติดอุปกรณ์นะครับ อุ้ยมีสองฝั่งเลย แล้วก็รางติดดอทด้านบน เราต้องรื้อก่อน ไหนอะอ๋อ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ อ๋อ มันต้องรื้อชุดไกออกมาก่อน ผมก็ไม่เคยรื้อเลยเนี่ย ขันน็อต1ตัว 2ตัว แล้วก็ดันสลักออกมา โอเค ออกมาแล้วนะครับ เป็นชุดไก ชิ้นส่วนของชุดไกมีอะไรบ้างเนี่ย สปริง แล้วก็ ไอ้ตัวนี้มันคืออะไร รื้อทีละรื้อทีละ มีสลักตรงนี้ด้วยเอ้ยชิ้นส่วนมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาละตัวไกลนะครับชุด ออกมาแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวยังอีกเหรอเนี่ย หมดยังเนี่ย ต่อไป โบ เอาอันนี้ออกมาก่อนดีกว่า แล้วก็ ไอ้ตัวนี้อยู่ไหนอะโบอยู่ฝั่งนู้นเหรอ มันไม่ใช่โบมันเหมือนประกับ ใช่ไหม มันไม่ใช่ประกับซะทีเดียวอะ โบ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเป็นกล็อกอะผมสามารถรื้อได้แบบเร็วมากเพราะกล็อกมันชิ้นส่วนน้อยนะครับตัวนี้โบออกมาแล้ว เข็มแทงชนวน สปริง โอเค ต่อไป แต่ว่ามันเยอะมันก็ ไม่เยอะนะ เหลืออะไรอีกอะ อันนี้น่าจะเป็นตัวปลดเซฟหรือเปล่า ชุดนี้ออกมา ปึ๊บ โอเค ที่ต้องซื้อใหม่มีเข็มแทงชนวนสปริงแล้วก็ ตัวอะไรเนี่ย เมนสปริง ตัวที่ต้องทำความสะอาดนะครับจะเป็น ไก กับชุดพวกชุดห้ามไกนะครับ ส่วนที่เหลือก็ใช้ได้ปกตินะครับโอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดไปสั่งของก่อนดีกว่า วันนี้ง่ายๆนะครับลูกซอง สั่งของรายการสั่งของร้าน S&B 3 รายการนะครับโอเค เมื่อกี้เป็นลูกซองอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง เป็นลูกซองมอสเบิร์กนะครับ M590A1 โอเค เราก็พิมพ์เข้าไป เดี๋ยวนะ M590A1 กดค้นหา ไฟล์พินเข็มแทงชนวน เข็มแทงชนวน มันอันไหนอะเนี่ย เหมือนมันจะนี่ไง โอเค ใส่ตะกร้าแล้วก็ เนี่ยกดกลับกดกลับ แล้วทำไมไม่ได้อ๋อนี่ไงได้1รายการ ต่อไปเป็นสปริงเข็มแทงชนวน1รายการนะครับแล้วก็ ตัวที่มันเหมือนแบบที่มันไปอยู่กับตัวไกอันนี้ไงใช่ป่ะโอเค ครบแล้วนะครับ3รายการกดซื้อกดโอเค เอาละเราไปดูที่ ตรงนี้ โอเคเราได้มาแล้ว แล้วก็ไปทำความสะอาดนะครับ ชิ้นส่วนแรก โอ้มันเล็กมากเลยอะ โอเคต่อไปอะไรเนี่ย มันตัวนี้มันเป็นชุดพวกชุดห้ามไก่อะ ตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับชุดที่เป็น ชุดลั่นไก่นะเมื่อกี้ห้ามไก่ กี่รายการเนี่ย คือบางทีมันเล็กมากเราก็ไม่รู้อ่ะ ท้ายเป็น ตัวนี้เป็นชุดกดไก่ โอเค เดี๋ยวเรามา ประกอบกันเลย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค เป็นชุดท้ายชุดลั่นไกนะครับ ต่อไป จะทำความสะอาดอีก1รอบ ด้วยผ้าสกปรก เกมนี้เล่นไม่ยากนะแต่เพลินดี ช่วงนี้ก็ลดราคาอยู่นะผมไม่แน่ใจว่ามันยังได้ราคาเดิมที่ผมซื้อมาหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ ไม่สุดโคไอตัวโครงปืนนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เรามาเริ่มจากตัวชุด โก่งไกกับชุดลั่นไกดีกว่า ปึ๊บ ดันสลักล็อกครับ ต่อไป แล้วก็เอาตัวไก่ใส่เข้าไปมีสปริงด้วย สวมสลักล็อกนะครับ ต่อไป นี่ไงชิ้นส่วนนี้ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ต่อไปเรามาประกอบชุดห้ามไก่กันดีกว่า ปึ๊บ ก็ชุดนี้ใส่ลงไปนะครับ เราจะมีสลัก1ตัวโอเค อ่ะ ประกอบสปริงเข็มแทงชนวน ใส่เข็มแทงชนวนเข้าไปในโบลต์แล้วก็ ใส่น็อต น็อตจะมีสปริงอ๋อมันเป็นสปริงตัวนี้ ใส่โบลต์เข้าไปแล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้ <laughs> ปึ๊บ เหลืออะไรอ่ะ เอาตัวรางตัวนี้ จริงๆมันมีซ้ายขวานะ เนี่ย ปึ๊บเข้าไปแล้วก็ผมจำได้ว่ามันมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง ไม่สิยัง แล้วก็ใส่ชุดไกเข้าไปดันสลัก อ๋อน็อตอยู่ตรงนี้ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับซ้ายขวา โอเค เป็นไงเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า เอาละเราจะไปกันที่ สนามยิงปืนกันเลยนะครับ เอาไม่สิ เราไปที่สนาม CQB ดีกว่า เพราะว่าลูกซอง ผมว่ามันก็ เดี๋ยวลอง CQB ดูก่อนนะคือลูกซองเนี่ย CQB เนี่ยน่าจะแบบ เข้าท่า โอเคเราถึงสนามแล้ว ใส่ลูกกันก่อนเลย มันทำไมไม่มีใส่ลูกกันเนี่ย อันนี้จะแบบยิงแตงโมวะเนี่ย โอ้ยกระจุยกระจาย แต่ระบบเกมนี้เนี่ยมันไม่ชักแบบว่าเรายิงไปนัดหนึ่งใช่ไหมปึ้งคือมันจะไม่ปั๊มให้นะเราต้องกดคลิกอีกทีหนึ่งปึ๊บ reload ให้เต็มนะครับ แล้วก็ไปที่ CQB ดูซิว่า จะเป็นยังไง โอเคกด G ครับ ทางไหนอะ reload reload ครับ reload อยู่ไป reload ก่อน โอเคไปต่อครับ โอ้ย reload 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 โอเค เอ้ยแต่ผมว่ามันค่อนข้างช้านะ โอ้ยหมดแล้ว 64 วินาทีนะครับ ยิงไป 23/24 นะครับส่วนเป้าสีขาวยิงไม่ยิงเลย เดี๋ยวผมต้องนับก่อนนะว่ามัน ลูกมันใช้ได้กี่นัดเดี๋ยวผมลองยิงก่อนนะ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นัด โอเค เดี๋ยวรอบนี้เรานับกระสุนนะเวลาอ๋อมี chamber ด้วยครับ อ๋อนี่เป็น ห้ามไกล โอเค9นัดนะครับ8นัด ไป 1 2 3 4 5 6 7 7แล้ว reload ครับ1 2 3 4 5 6 7 reload ครับ โอ้ย ช้าช้า 2 3 4 5 6 7เอา1 2 2 2นะนับผิด 4โอ้ยได้แค่2วิเอง โอ้ยไม่เป็นไร ก็คือตอนแรก50 64รอบ2ได้62นะครับ กระจุยกระจายบอกเลย ไหนมีอะไรให้ยิงบ้าง การทดสอบปืนนะครับ มีแชมเบอร์ โอ้ย ไม่เยอะไม่เยอะเฮ้ยลูกซองง่ายง่าย เดี๋ยวเราปืนไปส่งกันดีกว่า เอาละ เดี๋ยวสิ เอาไปที่เป้าดีกว่า เป็นสนามยิงปืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลูกซองเราจะแน่สักแค่ไหน นี่ เดี๋ยวใส่กระสุนเรียบร้อยอันนี้เป็นเป้าบินนะ น่าจะเหมาะกับลูกซองอ่ะ ไม่ได้เราต้องไปตรงไหนอ่ะผมก็ไม่เคยยิง ไอตัวเป้าบินอ่ะ คือมันจะต้องทำยังไง เทค อ๋อนี่ไงได้แล้ว แล้วก็เราต้องไปยืน ตรงนี้ ไหนเป้า กด G เพื่อเริ่ม ไหน เฮ้ย อ๋ออยู่นู่น ไม่โดนสักลูก โอ้ เดี๋ยว โอเค โดนไหมเมื่อกี้ ไม่โดนแฮะ ใส่กระสุนก่อน เฮ้ยเป้าบินไม่ค่อยเหมาะกับเราเว้ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามา ตรงนี้กันเอาสัก65 ฟุตใกล้สุด เป็นไงไหนดูกลุ่มกระสุนหน่อย โอ้ โอ้คือมันเป็นลูกหว่านเป็นโอ้โหเต็มเป้าอ่ะ โอ้กลุ่มกระสุนดีมากเลยอ่ะ บอกเลยโดนนี่จังๆนี่ยังไงก็ตายนะครับ เดี๋ยวเราลองที่สัก100 เมตรระยะ100 เมตรนะครับ มันจะเป็นยังไงกลุ่มกระสุน โอ้ คือแบบ โอ้โห ระยะนี้หวังผลไม่ได้นะครับสำหรับลูกซองตัวนี้ เดี๋ยวลองที่ไกลกว่านั้นนะครับเป็นสัก150 เมตร โอ้โคตรไกลโดนไหมเนี่ยคิดว่าโดนไหม เอ้ยยังได้อยู่ยังโผล่มาเม็ด2 เม็ด โอ้แบบน้อยมากอ่ะโดนแบบน้อยมากอ่ะ คือโดนแบบน้อยมาก150ใช่ปะ เดี๋ยวลอง300โอ้ อยู่นู่นเลยใน300เนี่ย ยังไงไหนดูดิ เข้า2 เม็ด เม็ดเดียว3 เม็ด โอ้ยิงระยะนี้จะหวังผลไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป ส่งปืนให้ลูกค้ากันดีกว่าเรากลับไปที่ช็อปนะครับ โอเคเรากลับมาที่ช็อปแล้วเดี๋ยวเอาปืนลง เรามีการ test เรียบร้อยแล้วก็จะส่งนะครับ โอเคครับสำหรับภารกิจวันนี้เราก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ maintenance ปืนลูกซองนะครับชิ้นส่วนไม่เยอะนะวันนี้ โอเคยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ